สวัสดีครับ ผมช่างวิราชหรือว่าอาจารย์วิราช ในนามที่อาจารย์ใหญ่ตั้งให้ เพื่อไว้ ดูแล ศิษย์ที่จบแล้ว หรือศิษย์ที่กำลังเรียนอยู่ ให้มาตัดผมที่วัดหนองใหญ่นะครับ นะครับ หัวนี้ก็ จะเอาลงทรงสูง ไม่ขาว ลงสูงลงทรงสูงธรรมชาติ ขาวนวลขาวนวลธรรมชาตินะครับ
เอาเอาขาวได้ไหมอยากอยากเห็น
เอาจะเอาขาวไหมครับ
เอาขาวนวลไปเลย
เอาขาวนวลเลยนะ
เขาอยากเห็นแบบวิธีการตัดแบบ
อ๋อขาวนวลกลืนขาวนวลกลืนนะครับ
ขาวนวลคืนหรือเฟดนั่นเอง
หรือเฟดนะครับ
เอาอยากอยากจะเอาลุยเลยกำหนดความขาวเลย
หรือเฟดผม ตอนนี้ผมก็อยากจะใช้ใช้หวีขึ้นขึ้นทรงก่อน
ครับครับ
ครับหวีตีขึ้นทรงก่อน หวีขึ้นทรงก่อนครับแล้วก็กะมา ช้อนช้อนหวีมาเอียงมา ช้อนปุ๊บแล้วก็เอียงมาก็ ไปก่อน ครับ
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่วัดหนองใหญ่ ตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมกทมนะครับทุกวันเสาร์แปดโมงถึงเที่ยงนะ โดยประมาณนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับวิธีการตัดผมนะครับรองทรงสูงไถขาวนวลกลืนของเทคนิคของอาจารย์วิราชนะ อาจารย์วิราชท่านก็จะใช้หวีนะครับในการขึ้นเก็บขอบเก็บเหลี่ยมเก็บรายละเอียดเสียก่อนครับ ท่านวางแผนจะกำหนดความขาวทีหลังนะ วิธีการตัดผมมันไม่ตายตัวนะครับบางทีก็ กำหนดความขาวก่อนนะครับบางทีก็ขึ้นทรงกรอบทรงก่อนนะครับ ได้หมดนะ ตอนนี้อาจารย์วิราชก็จะ กำหนดความขาวนะครับ เอาขึ้นเยอะไหมอาจารย์
ขึ้นเยอะก็ใช้ปรับฟันลงปุ๊บ
ใช้ปรับฟันลงใช่ไหม
ปรับฟันลงแล้วเราไม่ต้องเปลี่ยนนั้นนะ แล้วก็ปุ๊บมา ตวัดออกครับ
ครับ
ตวัดออกตรงนี้เราก็ไล่
อืมครับ
เพื่อเก็บเก็บเก็บไปเลยเก็บในตัว เก็บในตัวมันก็ใช้หวีหวีคว่ำลง
ทีนี้อาจารย์วิราชก็จะเอียงหวีนะครับ
กับใช้เอียงหวีไป
จะเอียงหวีแล้วก็ไถปื้ดเลย
ใช้เพื่อตั้งฉาก ให้มันไปชน ให้มันขึ้นไป ไปชนไป
ไปชนขอบทรงหรือไปเชื่อมขอบทรง
ไปไปเชื่อมเชื่อมกับขอบทรงที่เราถ่ายไว้นะครับนะ
ครับ
แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ เราก็เก็บรายละเอียดนะ
ตอนนี้อาจารย์วิราชก็เอียงหวีนะครับไล่ขึ้นไปนะครับ เก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะครับ ไปในตัวเลยนะ
ใช้เอียงหวีนะฮะเอียงหวีเอียงหวีสี่ห้า
ครับ
เอียงหวีสี่ห้า เอียงหวีสี่ห้าเราแหวะ แงะออกมาครับ เราเล่นขอบทรงก่อน
ครับ
ข้างล่างนี้ไว้ไว้เก็บอีกทีหนึ่ง
สังเกตนะครับว่าอาจารย์วิราชจะตักแล้วบิดปลายหวีออกนะเพื่อจะรักษาความทุยนะครับ ถ้าไม่บิดทุยหายไหมอาจารย์
หายครับเรียบร้อยเลย
ไม่อยู่เลยใช่ไหม
แบนเลย
หัวแบนอยู่แล้วแบนหนักกว่าเก่าอีก
หัวแบนแล้ว ยิ่งแบนแล้วก็ยิ่งแบนเข้าไปอีก
ครับ
นะ
นี่คือเคล็ดลับนะครับ
เคล็ดลับคือคือ
Secret Recipe ของ ช่าง barber ของเรานะ
ครับ คือ ทุกทุกช่างอะ ลองเข้าไปดูได้ในทุกช่างแต่ละทุกช่างนะเทคนิค
ก็จะบิดหวีออกหมดตลอดหมดใช่ไหม
บิดหวีออกทุกช่าง
ครับ
แล้วแต่บางทีบางครั้งช่างก็เทคนิค เทคนิคของช่างแต่ละช่างนะ นะไม่เหมือนกันเหมือนกันนะ
ครับ
คือการพัฒนาตัวเองอ่ะเป็นดีที่สุดครับ ว่าเราก็ดูตัวดูช่างผู้อื่นบ้างแล้วก็เก็บเก็บรายละเอียดของช่างที่อื่นมา สิ่งที่ดีๆครับที่ดีๆส่วนมากก็ช่างเขาทุกช่างเขาเขาก็ไม่หวงวิชา
ครับ ครับ
เขาก็จะให้ให้ดูแล้วก็
ครับ
ดูแล้วก็ เก็บเอาความรู้นะมา มามามาพัฒนาในในฝีมือเรานะ
ครับ
คือถ้าเป็นช่างใหม่ๆช่างใหม่ๆยังหนุ่มๆสาวๆก็อาจจะไปได้ไกล
ครับ
แต่อย่างผมนี่ ก็ไปได้อีกไม่ไกล <laughs> ก็ถึงไกลก็ถึงถึงฝั่งแล้วฮะ
ครับ มาใกล้ฝั่งแล้ว ครับก็อยู่นี่
ก็เลยเอาก็เลยเอาที่เอาเก็บความรู้เล็กน้อยเนี่ยอ่า
ก็ ก็สังเกตดูอาจารย์วิราชอยู่ใกล้ฝั่งมากดูดู
เอออยู่ใกล้ฝั่งครับ
ดูครับอยู่ริมน้ำเลยนะ
อยู่ใกล้ฝั่งมากครับ
ครับ ริมน้ำเลย
อาจารย์ก็จะให้ไปเร็วๆเนาะ
ครับ
ให้ใกล้ฝั่ง
อยู่ด้วยกัน
<laughs>
แล้วก็ช่างใหญ่ก็อยู่ใกล้ฝั่งเหมือนกัน
ใกล้ฝั่ง ค่อยๆเก็บไปฮะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆยกลอย หนึ่งแนบ
ครับ
สองยกสามลอยลอยลอยตามโค้งตามศีรษะ มันก็จะเก็บ มาดูสวยงามไปในตัว
ครับ
โดย โดยที่เดี๋ยวนี้ผมใช้หวีนะใช้ขึ้นด้วยหวี แต่บางท่านคืออาจจะใช้ใช้ฟันรองก็ได้ขึ้นใช้ฟันรองก่อน
ครับ
แล้วก็เก็บอีกเก็บอีกทีหนึ่งฮะ แต่แต่ความถนัดนะความถนัดของ เอียงแล้วก็เอียง เอียงไปสี่ห้าองศาแล้วก็ สไลด์ไป
ครับ
ส่วนช่วงหน้าช่วงหน้าแล้วก็
ตั้งหวีแล้วโยกไป
ตั้งวีแล้วโยกออกมา
โยกหวีอย่างนิดนึงนะครับ
อ่า โยกอีกนิดนึง
สังเกตว่าอาจารย์วิราชจะนอนหวีมั่งนั่งหวีมั่งนะครับ
แล้วแต่จังหวะ
ครับ
คือเอาแน่นอนแน่นอนว่าสำหรับช่างแต่ละช่างไม่ไม่เราก็ตามเอาตาม basic ตาม basic มาก่อน
ครับ
ฝึก basic มาแต่ แต่พอพอ เจอสถานการณ์จริงปุ๊บ เราก็แล้วแต่พัฒนาเรา ตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งมาใส่ครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็พับ กดลงกดแบบนั้นไปแล้วก็ ตวัดขึ้น
ตรงนี้ก็กำหนดคำข่าวนะครับนิดเดียว
กดลงขวา
พยายามเหินเหินฟันขึ้นนะครับ
ครับ
นี่เป็นเทคนิคนะครับ
คราวนี้ก็ขาวนวลกลืนครับ ขาวนวลกลืนด้วยหวีครับ จะว่าเก็บเก็บรายละเอียดครับเนี่ย ช่วงนี้ปุ๊บเราก็ตัดฟันลง
เป็นฟันศูนย์ใช่ไหมอาจารย์
ตัดฟันลง ครับ
หรือถอยถอยผู้ปรับ
ถอยลงถอยถอยถอยลงไปให้สุด
ถอยสุดเลยใช่ไหม
ถอยลงไปให้สุดแล้วก็ตวัด
เป็น ศูนย์จุดห้า เอาแล้วก็ตวัดมาเลย
ครับ แล้วก็ตวัดลงไป ตวัดแค่ปลายๆก่อนนะครับว่า
อย่าเพิ่งขึ้นไปสูงใช่ไหม
จะขึ้นไปสูงครับเราเอาเก็บไปปลายก่อน ถ้าสูงสูงมากมันก็จะนั่นครับเสร็จแล้วก็ใช้ อุ้ย นี่
ตอนนี้อาจารย์วิลาก็ใช้ ศูนย์จุดห้า
ครับใช้ศูนย์จุดห้ามามาช่วย
ในการ
ครับ ช่วย แล้วก็ปรับ ขึ้นไปสุด
ขอเริ่มตรงนี้อาจารย์ขอตรงนี้หน่อย ขอเริ่มตรงต้นข้างไปเลยเออนั่นแหละจะได้ทีเดียว นั่นแหละ คือฟันปัตเตอร์เลียนเป็นฟันศูนย์ใช่ไหมอาจารย์
ฟันศูนย์ครับ
แต่ใช้รองฟัน ศูนย์จุดห้า
ถ้าศูนย์จุดห้าเพิ่มก็มันก็เป็น
มันจะยาวยาวประมาณไม่เกินสองมิลนะ
สองหมื่น
สองสามมิลไม่เกินนี้
ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
อาจารย์วิลากำลังนะครับ ตวัดปัตเตอร์เลียนเพื่อไล่นวลคืนนะนะตอนนี้ ครับ ไล่ให้นวล อาจารย์วิลาลักษณะจะไถขึ้นแล้วตวัดตวัดนะครับ เพื่อจะไล่มันนวลคืนนะครับ
อันไหนที่มีขอบมันมีขอบเราก็เอียง เอียงเอียงเอียงแบตเตอรี่หน่อย
ครับ
เพื่อเพื่อจะให้ลบขอบมัน แต่ด้านถ้าหน้าเต็มมันก็อาจจะไม่ไม่ลบขอบลบลบเหลี่ยมลบทุกเส้น ลบเส้นที่เราจิกไว้
ครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์วิราชจะไล่ใหม่นะไล่ให้มันคืนกันนะครับ นะครับ อาจารย์วิราชเขาจะเก็บเชื่อมอย่างนี้มันดำๆไปนิดนึงนะ ผมสามสีนะครับมันอาจจะแยกออกยากนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะตรงมันนวลหรือยัง แต่เราก็ต้องดูหน้างานนะครับเป็นหลักนะ ครับอาจารย์วิราชเขาจะเก็บนะให้มันนวลคืนขึ้นไป ก็คือบริเวณตรงนี้มันจะมีความหนาความทึบอยู่นะ อาจารย์วิราชก็จะเก็บ โยกนะครับ โยกหวีออกมาเพื่อรักษาความทุยนะครับ นี่ครับมีความดำมีความเข้มอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ควรจะใช้ปลายหวีนะครับอาจารย์วิราช ใช้ปลายหวี ใช้ปลายหวีไปมา นั่นนะครับ คือข้างบนเนี่ยไม่ต้องออกแล้วข้างบนได้แล้วแต่ตรงนี้ที่มันดำ นั่นนะครับ มันพยายามตัดให้มันนวลกลืนให้มันได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเป็นแผลเป็นของลูกค้าใช่ไหมเนี่ย นะครับแล้วก็
เป็นสิว
นะครับแล้วก็ตัดไปตามสเต็ปของเรานั่นแหละ นะครับเป็นแผลเป็นแก้อะไรไม่ได้นะครับก็ เราก็ตัดให้มันนวลกลืนที่สุดนะ อ่ะ นี่ครับ
ตัวครับ
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์วิราชงามวงศ์นะหรือว่า อาจารย์วิราชปาจีนนั่นเองท่านเกิดนะครับภูมิลำเนาอยู่ที่ปาจีนนะ แต่ท่านมาโด่งดังอยู่ที่หลักสี่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้ อาจารย์วิราชและก็นายแบบนะครับชื่ออะไรครับพี่
ครับ
ชื่ออะไรครับ
วิรัตครับ
ขอขอบคุณนะครับพี่วิรัตที่ อนุญาตให้ ทีมงานช่างใหญ่นะครับถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube นะก็ขอให้ อาจารย์วิราชแล้วก็พี่วิรัตนะครับอายุมั่นขวัญยืน กินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะรวยอยู่แล้วขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไป นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นสักสองร้อยปีนะ ขอให้เดินเหินด้วย ตัวเองนะครับแข็งแรง แล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับนำเทคนิคนะครับที่ช่างใหญ่ สอนนะครับอาจารย์วิราชสอนเอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพนะ เอาไป เรียนออนไลน์กันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะไปดูกันนะครับ เพื่อพัฒนาฝีมือนะครับช่วงนี้โรงเรียนเสริมสวยนะครับโรงเรียนสอนตัดผมก็ปิดกันหมดเลย นะครับก็เหลืออยู่ช่องทางเดียวคืออะไร เรียนออนไลน์นะครับใน Facebook ใน YouTube นะครับ อาจารย์ใหญ่ก็ไม่ได้เก็บตังค์นะก็สอนฟรีๆเลยนะครับ บางท่านก็ถามมาว่า สอนตัดผมฟรีทำไมเสียวันละพันนะครับ สอนตัดผมฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับส่วนวันละพันก็คือไปจับมือสอนไปจับมือเรียนกันที่ร้านที่สถาบันนะ สอนตัวต่อตัวนะครับอุปกรณ์ซื้อเองนะครับ นะครับมีรายละเอียดนะครับ เรื่องค่าเช่าหอพักเรื่องค่าในแบบของหุ่นนะครับ เข้ามาอีกนะ โทรมาปรึกษาหารือนะครับฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ จะซื้อปัตเตอร์เลียน ตัดผมนะครับ ก็โทรศัพท์มาปรึกษาหารือมาสอบถามนะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ช่างใหญ่ด้วยนะ แต่เวลาเริ่มจะเกาผมแล้วนะ อันนี้ต้องชำนาญนะครับถึงจะทำได้นะ ไม่ชำนาญนี่จิกไปถึงศีรษะนี่ก็เลิกกัน เปลี่ยนทรงนะครับ โดนลูกค้าด่าอีก ให้ระมัดระวังนะ ทำได้ฝึกได้ต้องมีความทักชำนาญเสียก่อน นะครับ เกาๆผมที่มันดีดๆออกมานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ